สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านได้ไหมอ่ะพี่มีอะไรจะปรึกษา
มาก
อืมเดี๋ยวนะจะเริ่มยังไงดีอ่ะพอดีว่าพี่เพิ่งมาเล่นแอปนี้ไงแล้วแบบ คือไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะ
หนูเพิ่งเล่นเหมือนกัน
คุยได้เลยพี่คุยได้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลยใช่ไหมเออ
ใช่
คืออย่างนี้นะพี่อ่ะมีแฟน
เออ
แล้วแบบว่า แฟนพี่อ่ะ มันชอบซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็บ้าซีรีส์อ่ะบ้าหนังแล้วแบบเหมือน Squid Game อย่างเงี้ยที่แบบกำลังจะมาเนาะซีซั่นใหม่อ่ะเคยดูใช่ไหม
อ๋อ ก็รอดูเหมือนกัน
เออนั่นแหละคือ มันไปหาชุดแล้วแบบมันแต่งตัวเป็นผู้คุม เออแล้วบางทีมันชวนพี่ด้วยนะแบบว่าเออแบบไปหาคนมาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือแฟนพี่เหรอ
ใช่แฟนพี่แล้วพี่ไม่รู้จะแก้ไงดีอ่ะแล้วบางทีนะแต่เนี่ยเหมือนล่าสุดอ่ะก่อนหน้าเนี่ยก็แต่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่
โอ้โห
แล้วก็ไปแล้วมันประเด็นอ่ะมันแต่งไม่เป็นไรนะแล้วแบบว่ามันแต่งแล้วมันออกไปข้างนอกบางทีกลางคืนเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วบางทีบอกว่า
ไปไป ไปคนหรือ
เดี๋ยวจะไปล่า
ไปได้นี่ก็เปล่าพวกอสูร
ใช่ไปล่าแบบพวกศัตรูอสูรและอะไรอย่างเงี้ย
ท่าไม้ตาย
หนูว่านะเขาจะต้องได้รับภารกิจมาที่ต้องออกไปทุกๆกลางคืน
ใช่เขาบอกว่าเขามีภารกิจที่ต้องไปทำ
ใช่ ใช่พี่ถูกต้องพี่คิดถูกแล้วพี่คิดไปเลย
เออ คือแต่พี่ก็รู้สึกแบบเออมันพี่เครียดอะแบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงอะเป็นน้องน้องแก้ยังไงดีอะ
ถ้าเป็นหนูเหรอ
ค่ะแฟนใหม่
หนูก็จะเบลตาม
พี่ต้องแต่งตัวตามไปกู้โลกกับเขา
ไม่ ใช่พี่ต้องไปหากับเขาเลยพี่ไปด้วยกับเขาให้เขาสอนว่าทำยังไง
ต้องให้เขาสอนด้วยว่าทำยังไงเออคือพี่ต้องร่วมขบวนการไปกับเขาเหรอ
ใช่ ใช่ถูกต้องพี่
อุ๊ย
เพราะว่าเรารักกันเราต้องไปด้วยกัน
เอ้ย
ไปด้วยกัน
เอ้ย โอ้
พี่ใครอ่ะ
แต่อันนี้น่ากลัว
เนี่ยเอ้าเป็นอะไรอีกอะวันแต่เนี่ยแต่งเป็นอะไรอะวันเนี้ย เอ้า
เฮ้ยใครชอบพี่บอกมาเลยนะน้องนะ
เอ้ย
ใครชอบพี่บอกมาคนไหน
เขาบอกให้แต่งไปด้วยเนี่ย
คนไหน แต่งไปด้วยกันเหรอ
เออ เอ้า
โอเคครับทุกคน ขอโทษทุกคนด้วยนะอุ้ยวันนี้มีแต่น้องเขากลัวไอ้เหี้ยมีแต่คนกลัวเขาจะแจ้งความจับกูเนี่ยแต่เขาเห็นหน้ามึงเขาไม่ได้เห็นหน้ากู
เออเขาหนีเลยอะ โรคจิต เอ้า
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไอ้เหี้ยวันนี้เขาไม่คุยต่อเลยเขากลัว
เขากลัว
ไอ้เหี้ยเขากลัวหมด
เขากลัว ว่าจะไปจับเขา
กูทำเด็กใจผวาหรือเปล่าชุดนี้ไม่ผ่านชุดนี้ไม่ผ่าน